Helpcar24 ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถยนต์ตลอด 24 ชั่วโมง ภายในเขตเมืองพัทยาและใกล้เคียง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่อง TDC บางคน ซ่อมรถหรือช่างซ่อมรถก็บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ว่าเอ้ย TDC นี่คืออะไรนะครับ และ BDC นี่คืออะไรนะ TDC เนี่ยมันย่อมาจาก Top Dead Center จุดศูนย์ตายบนก็คือเมื่อลูกสูบขึ้นสูงที่สุดนะเขาเรียกว่า TDC ตรงนี้ Top Dead Center จุดศูนย์ตายบนนะครับ Top Dead Center ย่อมาจาก TDC ส่วน BDC นั้นก็คือจุดศูนย์ตายล่างนะครับ Bottom Dead Center นะครับ ส่วนตรงนี้ระหว่างจุดศูนย์ตายบนจุดศูนย์ตายล่างเขาเรียก stroke stroke และช่วงชักนะครับ ช่วงชัก ตอนนี้ ข้อเหวี่ยงมันจะหมุนเป็นวงกลมนะครับ ช่วงชัก ส่วนมากถ้าจะวัดกันจะวัดที่ข้อเหวี่ยง ระหว่าง จุดหมุนกับเยื้องมาหาก้านสูบเนี่ยตรงกลางวัดเนี่ยถ้าเกิดวัดได้10เซนช่วงชักมันจะ20เนี่ยช่วงชักมันจุดหมุน อันนี้จุดศูนย์ใต้บน แล้วแต่บริษัทเขา จะทำนะครับ คือช่วงชักเนี่ย บาง ช่วงชักกับกำลังอัดเนี่ยมันสัมพันธ์กัน บางเจ้าก็ใช้10ต่อ1 9หรือ11ต่อ1เนี่ยมันเกี่ยวกับค่าออกเทนเกี่ยวกับเชื้อเพลิงที่เขาจะเอามาใช้แล้วก็สูตรแล้วแต่วิศวกรต้องคำนวณนะครับ แต่มันก็ใช้ได้แต่แล้วแต่เราต้องการ เครื่องยนต์สมรรถนะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือ TDC แล้วก็ BDC นะครับ Top Dead Center กับ Bottom Dead Center จุดศูนย์ใต้บนจุดศูนย์ใต้ล่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องค่าออกเทน ค่าลอนหรือค่ากันน็อกของลูกสูบมันสัมพันธ์กันหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะไล่สอนไปนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ helpcar24.com นะครับ หรือว่า Helpcar ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะมี พนักงาน call center คอยรับโทรศัพท์ คอยตอบ คอยช่วยนะครับ ศักยภาพเราจะอยู่ในเขตเมืองพัทยาและใกล้เคียงนะครับ เราจะมีทีมช่างออกไปช่วยเหลือ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องรถ แล้วก็ เราเป็นอู่ครับ อู่แล้วก็สอนเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ เราทำเรื่องพวกนี้จริงจังนะครับ ก็เลยเผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนสามารถ เข้ามาที่ช่อง YouTube ดีกว่าครับ ผมได้ตอบนะครับ ช่องช่างแดงลงมือทำนะครับ ไปในช่อง YouTube ก็ search ช่างแดงลงมือทำ นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะอัพขึ้น YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจกัน โอเคนะครับ วันนี้ก็เรื่อง TDC และ BDC ก็จบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆติดตามได้เรื่อยโอเคครับ